ไปดูกันค่ะว่าประเทศสวีเดนนะคะ เขาเอาขยะหรือว่าของเหลือใช้นะคะ ไปทิ้งหรือว่าเอาไปเก็บกันที่ไหนค่ะ ก่อนเดินทางนะคะ เด็กๆก็จะต้องนั่งคาร์ซีทแล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งตามกฎหมายของสวีเดนค่ะ ออกมาจากบ้านประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ที่ทิ้งขยะโดยการทิ้งขยะของที่นี่นะคะ ก็จะมีถังแยกประเภทให้ค่ะ โดยแต่ละถังนะคะก็จะเขียนชื่อประเภท แล้วก็มีรูปภาพแปะด้วยนะคะ อันนี้เม็ดถอนนะคะ ก็จะเป็นพวกโลหะกระป๋องค่ะ ส่วนอันนี้ tidningar ก็คือหนังสือพิมพ์ สื่อสิ่งพิมพ์วารสาร นิตยสาร แล้วก็ถุงกระดาษนะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังตามป๊าป๊าไปค่ะ พวกเรากำลังจะเอาขวดแก้วแล้วก็พวกแก้วต่างๆทิ้งค่ะ ประเภทของแก้วนะคะ เขาก็จะแยกค่ะว่าอันนี้คือแก้วแบบไม่มีสีและก็แก้วแบบมีสีค่ะ ดูน้องซอนยาก็อยากมีส่วนร่วม ที่สวีเดนนั้นดีอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าที่นี่ทุกคนปลูกฝังให้ทุกคนมีวินัย แล้วก็ทิ้งขยะให้เป็นที่ค่ะ สำหรับใครที่มาอยู่สวีเดนใหม่นะคะ อ่านไม่ออกก็ดูที่รูปค่ะ อันนี้ก็คือมีสีนะคะ ส่วนขวดอันนี้ค่ะ ไม่มีสีว่าอูไฟนะคะ ดูค่ะเด็กๆก็กำลังง่วนกับการช่วยเหลือป๊าป๊านะคะ สนุกกันใหญ่เลย
ทำเอ้า
กิจกรรมนี้นะคะ สนุกก็ตรงที่ว่าเด็กๆเนี่ยเขาได้ลงมือทำค่ะ
เออ
แล้วก็ได้ยินเสียงแก้วแตกนี่สนุกกันใหญ่เลยค่ะ ไปฟังเสียงกันนะคะ
อือ <laughs> ฉันน่าบอกหนูอยากทำหนูอยากทำ <laughs> เย้ เก่งจังเลยลูก <laughs> สนุกเลย
ถังนี้นะคะก็จะเป็นพวกกล่องกระดาษกล่องโฟมนะคะ เขาก็จะมีหลายช่องทางนะคะ ให้เราได้โยนนะคะ จะโยนด้านหน้าก็ได้หรือว่าด้านข้างก็ได้ค่ะ อ่ะ ชมฝรั่งเขาก็มาก็เยอะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข้อแย่ของเขาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าบางคนก็ไม่มีมารยาทนะคะ ทิ้งขยะไม่เป็นที่ค่ะ เรี่ยราดแบบนี้ แต่ว่าเขาก็จะมีพนักงานเทศบาลมาทำความสะอาดอยู่นะคะ ส่วนถังนี้นะคะก็ดูจากรูปแล้วก็คือทิ้งพวกพลาสติกค่ะ ส่วนสองถังนี้นะคะเหมือนกันก็คือเป็นที่ทิ้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเข็มขัดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่แต่ว่าตัวนี้นะคะต้องใส่ถุงหรือว่าใส่กล่องปิดมิดชิดก่อนโยนลงไปนะคะ ถังสีแดงนี้ก็จะเป็นพวกถ่านหรือว่าแบตเตอรี่นะคะ ส่วนใหญ่คนที่จะเอาขยะพวกเหล่านี้มาทิ้งที่นี่นะคะ ก็จะเป็นคนที่เขามีบ้านเป็นหลังค่ะ ส่วนใครที่อยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะมีห้องนะคะ ที่สำหรับทิ้งขยะแยกให้นะคะ เราไม่ต้อง ขับรถมาไกลถึงที่นี่ค่ะ ถ้าอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ แม่ก็เหมาจบพอดีกับเด็กๆเสร็จแล้วค่ะ